อ้าวสบายดีพี่น้องทาง YouTube และ Facebook เนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้บ่าวตุ้ยสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิธีการอบเป็ดเนาะพี่น้อง วัตถุดิบหลักเราก็คือเป็ดนี่พี่น้องบ่าวตุ้ยกำลังฟักอยู่พี่น้องฟักเป็นตอนเป็นตอนเลยพี่น้องตอนส่ำพอดีคำพี่น้องบ่ให้น้อยหลายบ่ให้ใหญ่หลายพี่น้องส่ำพอดีเลยพี่น้อง เอ้าถ้าว่าพี่น้องท่านใดมักสไตล์คลิปแบบเฮ็ดอาหารเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามบ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้อง เอ้าบรรยากาศช่วงนี้ก็หนาวๆพี่น้องมาเฮ็ดอบเป็ดร้อนๆกินโต๊ะลมหนาวพี่น้อง อ่าตอนนี้ก็วันที่สิบปลายของเดือนสิบสองแล้วเนาะพี่น้องเนาะหมอสิฮอดปีใหม่สากลแล้วพี่น้องจั่งใดก็ฝากฝากพ่อแม่พี่น้องรักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อเพื่อจะได้ดินปีใหม่ไปพร้อมๆกันพี่น้อง เอาจั่งใดก็ติดตามเบิ่งบ่าวตุ้ยว่าสิเฮ็ดแนวใดแหน่เนาะพี่น้องเนาะเบิ่งวิธีการนำกันพี่น้อง วัตถุดิบหลักครั้งที่สองก็คือเป็นเครื่องแกงพี่น้องก็สิมีหัวกระเทียมพี่น้องใบมะกรูดซอยนี่พี่น้องแล้วก็ขิง หัวสิงไคข่าแล้วก็มะพริกแห้งพี่น้องน้ำปลาแดกน้ำมันพืชผงนัวแล้วก็เกลือ น้ำปลาพี่น้องแล้วก็เป็ดที่เราเตรียมไว้เนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นเราก็มาตำนำกันพี่น้องใส่ลงไปวัตถุดิบที่เราก็เตรียมไว้เมื่อกี้เนาะพี่น้องเนาะนี่จั่งใดก็ติดตามเบิ่งบ่าวตุ้ยไปนำนำกันพี่น้อง หลังจากเราเอาใส่โคกเรียบร้อยเราก็ตำเลยพี่น้องตำให้จนว่ามันแดกพี่น้องแดกเข้ากันเรียบร้อยพี่น้องเบิ่งไปนำกันพี่น้องบ่าวตุ้ยก็กำลังตำอยู่หลังจากเราตำเรียบร้อยพี่น้องเราก็เตรียมหม้อมาเลยพี่น้องเอาหม้อมาแล้วก็เอาเป็ดลงไปพี่น้องที่เราเตรียมไว้เนาะหลังจากนั้นก็เอาเครื่องแกงลงไปเลยพี่น้องนี่เอาลงไปเลยโคเล่โคเล่ให้เข้ากันพี่น้องให้เครื่องมันเข้ากันเพื่อความหอมเนาะพี่น้องเนาะหลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปนี่น้ำมันพืชใส่ลงไปโคเล่โคเล่ให้เข้ากันอีกพี่น้อง น้ำมันพืชลงไปแล้วก็ใส่น้ำปลาแดกพี่น้องเพื่อความนัวและความหอมเนาะพี่น้องเนาะ ใส่น้ำปลาแดก ใส่แป้งนัว นี่ ใส่แป้งนัว หลังจากนั้นก็เอาน้ำล้างครกมาใส่พี่น้อง ใส่น้ำล้างครกที่ว่าเราตำแล้วเราก็ล้างแล้วก็เอามาใส่พี่น้องนี่น้ำล้างครกใส่ใส่พอเอาเจาะพี่น้องหรือว่าพี่น้องท่านใดมักหลายก็ใส่หลายพี่น้องเลยเพื่อเราซดเนาะพี่น้องเนาะมาค้างไฟไว้ประมาณสิบห้าสิบห้านาทีพี่น้อง เพื่อให้เนื้อมันสุกแล้วก็บ่ให้มันหยาบพี่น้องแล้วก็เอาหัวสิงไคใส่กับใบขี้หูดซอยเนาะพี่น้องใบขี้หูดเรายองนั่นแหละ เอาปิดฝาหม้อไว้เนาะพี่น้องนี่หลังจากมันสุกเรียบร้อยแล้วพี่น้องนี่เรามาชิมเบิ่งพี่น้องชิมเบิ่งถ้าว่าได้ที่แล้วเราก็จัดการปรุงเลยเด้พี่น้องปิดไฟแล้วก็ปรุงเลยพี่น้องนี่บ่าวตุ้ยสิมาตักให้เบิ่งนี่ตักมาฮอดนี่ก็การอบเป็ดของบ่าวตุ้ยก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟนะพี่น้องเนาะมาแซ่บๆกับบ่าวตุ้ยเด้อพี่น้องเด้อ